เบิ่งสภาพอากาศหลังฝนตกครับพี่น้อง ตกไป 1 ชั่วโมงครับผม ตกแรงมาก ครับ น้ำท่วมถนนเลยครับ แรงทั้งฝนทั้งลมครับ ตกแฮงดีพี่น้อง น้ำท่วมถนนครับ หลังฝนตกทั้งลมพี่น้อง นี่จะมาสำรวจเบิ่งคอกรถครับ มันสภาพเป็นแบบใด น้ำท่วมพี่น้อง น้ำท่วมเดิ่นบ้านครับ มาเฮ็ดคอกรถไว้ในบ้านครับ นี่สภาพ นี่พี่น้อง น้ำท่วมครับ เดิ่นนี่น้ำท่วมหมดเลยครับ เคิ่งแข้งเลยครับนี่ ถึงแข้งเลยครับ เสียงอึ่งฮ้องพี่น้อง อึ่งอยู่ในบ้านครับ สภาพยังดีครับ คอกรถบ่ไป คอกรถยังอยู่ดีครับ ลมแรงมากครับ ท่อน้ำระบายบ่ทันครับผม นี่ครับสภาพ ยังดีที่หลังคาไม่ไปครับ ยังอยู่ดี น้ำท่วมล้อ แต่ครึ่งล้อครับ น้ำถึงแข้งเลยครับนี่ ครึ่งแข้ง นี่ครับ ใบไม้ไหลมาทับถมกันอยู่นี่ครับ เลยระบายบ่ทัน นี่ครับ น้ำระบายไม่ทันครับ น้ำรอระบาย นี่ครับ ครึ่งแข้งเลยนะครับ หลังคายังอยู่ดีครับ ยังไม่ไป น้ำท่วมแฮงครับ ฝนตกหนักมากครับ ชั่วโมงกว่าๆ ครับเมื่อกี้ แฮงทั้งลมทั้งฝนครับ ท่วมเดินบ้านครับ ท่วมเลิกครับ น้ำท่วมเยอะมาก นี่ไหคำครับนี่ ไหคำ ไหคำ น้ำหอบมาครับ มีหน่อยหนึ่ง หลังคายังอยู่ดีครับ
โอ้ย ย่านก็ย่านเดียวแม่